ครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ย
ขอบคุณครับพี่ยัง
เอาบีเอ็มไปบีเอ็มฝั่งนู้นอีกทีลูก
เออไปรับรางวัลนะนู้น
นู่น
นู่นฝั่งนู้นด้วย
ขอเวลาสักครู่นะครับ
ทีหลังก็บอกให้แม่แม่ป้าป้าเขาสแกน QR code ไปเลย ฟาบาทมันปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้ผู้เจ้าค่ะฟาบาทไม่ต้องโทษใครเลยฟาบาทไปรับรางวัลก่อน
ทำไมฮะพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
ฟาบาทโทษตัวเองนั่นแน่ก็
จะมาโทษเราได้ยังไงล่ะ
ฟาบาทให้ไปหาพระพี่เลี้ยงจะมาดูแลองค์สุภสิทธิ์ฟาบาทไปเรียกไอ้เปียกมาเป็นพระพี่เลี้ยงไอ้เปียกเนี่ยตัวกระตุ้งกระติ้งเลยฟาบาท
ขอบคุณพี่ออนพี่ติ๊กนะครับ
เวรกรรมอะไรของกูเนี่ย เอามาลูก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่อ้อยนะครับ
โอเคลูก นี่เห็นนะแบงค์ได้รางวัลไหมลูกโตขึ้นอยากเป็นเหมือนนะแบงค์ไหม
ขอบคุณครับ
เอาโตขึ้นไม่เป็นเหมือนนะแบงค์แล้วจะเป็นอะไรลูก โตขึ้นจะเป็นคอนวอย
ลูกเป็นอะไรก็ได้เป็นคนดีก็พอ
เจอยายได้นั่งภูมิใจได้ดู เออลูกเป็นคอนวอยลูก โอ้ย
เป็นเพราะว่าเราเนี่ยไปเลือกไอ้เปียกนะมาเป็นทหาร
ไอ้เปียก
และตั้งใจเอาไว้จะให้มาฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวนกับเสด็จพี่สุภสิทธิ์
ไม่ได้เลย
แต่ที่ไหนได้ตอนนี้เนี่ยพากันทำตัวกระตุ้งกระติ้งแต่งหน้ามันเป็นเลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ย
ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยเสียคนแน่เราต้องลงไปตักเตือนด้วยความหวังดีของกระหม่อมชั้นมหาดเล็กสอนราม
ชื่ออะไรนะ
ชื่อสอนราม
แหมทำไมต้องชื่อนี้ด้วยเนี่ย
เอาชื่อนี้ดีทุกคนเนี่ย
รู้ได้ยังไง
เขาไม่รู้ได้ไงเราไม่งั้นผมจะมากล้ามาเกาะกินอยู่อย่างนี้เหรอ
มีคนให้เกาะใหม่แล้วแต่มันจะอยู่ให้เกาะหรือเปล่าไม่รู้นะ
โอ้ไม่กล้าเกาะมันหรอกเกาะมันก็ไปเป็นคอนวอยอะที่ อยู่เงี้ยแหละดีแล้วฟาบาทเราต้องลงไปตักเตือนนะผู้เจ้าค่ะ
วันนี้เนี่ยตั้งใจไว้เลยจะลงไปหาเสด็จพี่สุภสิทธิ์จะไปสอนเพลงดาบเพลงทวนให้กับเสด็จพี่สุภสิทธิ์ด้วยตัวเองแต่ถ้าหากว่าวันนี้นะเสด็จพี่ไม่ยอมทำตามคำสั่งของเรานะได้เห็นดีกันอย่างแน่นอน
ผู้เจ้าค่ะ
ไปจัดการให้เปียกมันด้วย
รับได้เก้า เดี๋ยวก็มองชั้นสอนรามกับสอนแล้วไม่จำติดตามไปด้วย